ปกติแล้วเนี่ยสมองส่วนหน้าเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตพัฒนาขึ้นมานะคะ ตั้งแต่แรกคลอดเรียกได้ว่าไม่ได้เด็กทุกคนหรือว่าคนเราทุกคนเนี่ยไม่ได้มีทักษะสมองส่วนหน้าติดตัวมาตั้งแต่เกิด จะไม่เหมือนกับสมองส่วนอื่นๆ เช่นการหายใจ การรับรู้ความรู้สึก สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือเกิดมาปั๊บทำได้เลย ไม่ต้องสอน แต่ว่าทักษะสมองส่วนหน้าเนี่ยต้องสอนและมีการเจริญเติบโต ซึ่งจะมีการเจริญเติบโตเต็มที่อยู่ที่อายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองข้ามไป พอถึงเวลาเราคาดหวังว่าลูกเนี่ยจะต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ ลูกเนี่ยจะต้องคิดถึงอนาคต แต่ที่ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีไม่เคยสอนลูก ให้รู้จักอดทน ให้รู้จักยับยั้งชั่งใจ สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้มีการโทษกันหรือบอกว่าลูกเป็นอย่างนั้น คนนั้นเป็นอย่างนี้ แต่ไม่ได้มองว่าเราเนี่ยยังไม่ได้สอนเขาต่างหาก เพราะด้วยความที่ไม่รู้ไม่เข้าใจว่าทักษะสมองส่วนหน้าเป็นสิ่งที่ต้องสอนค่ะ สำหรับการส่งเสริม อี เอฟ องค์ประกอบสำคัญนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด ห้า องค์ประกอบสำคัญด้วยกันค่ะ ประการแรกก็คือการดูแลสุขภาพกายนะคะ รวมไปถึงสุขภาพกายภาพของสมองด้วยด้านที่สองนะคะ ก็คือเรื่องของการที่เด็กๆเนี่ยควรจะต้องมีประสบการณ์ตรง แปลว่าลงมือทำไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไร และสิ่งสำคัญคือจะต้องหลากหลาย เราเรียกกันว่า active learning นะคะ องค์ประกอบด้านที่สามก็คือเรื่องของการที่ให้โอกาสหรือว่าต้องสอนเด็กให้มีทักษะสังคมแล้วก็ทักษะอารมณ์ด้วยนะคะ องค์ประกอบด้านที่สี่ก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องพยายามให้สิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพทางความคิดแล้วก็ทางอารมณ์เนี่ยให้เด็กเขารู้สึกอบอุ่นปลอดภัย แล้วก็เหมาะสมท้าทาย มีการให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยมันมีความสามารถนะคะ เมื่อเราเนี่ยนะคะทำสี่องค์ประกอบนี้ได้ดีเนี่ยจะนำมาซึ่งส่วนองค์ประกอบด้านที่ห้าก็คือเรื่องของความผูกพัน เราเรียกกันว่า attachment นะคะ attachment เนี่ยเป็นความผูกพันทางอารมณ์ไม่ใช่แค่ทางกายภาพเพียงอย่างเดียวค่ะ การดูแลเรื่องของสุขภาพกายตรงนี้เนี่ยคุณครูใหม่ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นจุดที่ผู้ปกครองเนี่ยครูสังเกตว่าให้ความสำคัญกันมาก อาจจะเป็นเพราะว่ามีการมองเห็นอยู่แล้วว่าเนี่ยลูกกินไม่เยอะนะลูกเริ่มง่วงนอนแบบนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้สิ่งสำคัญก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยหลายๆท่านจะให้ความสำคัญในเรื่องของการที่ไม่ค่อยให้ลูกได้ออกไปวิ่งเล่น อยากให้ลูกเนี่ยใช้เวลาในการนั่งทำการบ้าน นั่งอ่านเขียนท่องจำเนี่ยเยอะ ซึ่งมันทำให้พฤติกรรมตรงนี้เนี่ยเด็กเนี่ยนั่งอยู่กับที่ แล้วไม่ได้มีการเคลื่อนไหว ซึ่งสิ่งนี้มันขัดกับคุณสมบัติที่เป็นที่ต้องการของเด็กในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ การลงมือทำ มีการเรียนรู้จากการที่ตัวเองเนี่ยได้เจอกับปัญหาด้วยตัวเองของจริง สิ่งสำคัญอยู่ตรงนี้ก็คือว่าพอร่างกายของเราเนี่ยได้ไปสัมผัส หรือว่าได้ไปเจอประสบการณ์อะไรก็ตาม สมองของเราเนี่ยจะมีการแปลข้อมูลเข้ามาโดยที่ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปท่องจำ เพราะว่าการที่เราเนี่ยเอา มือไปสัมผัสนะคะ เราเจอปัญหาด้วยตัวเองเนี่ยสมองของเราเนี่ยมีหน้าที่หลักในการเอาตัวรอดอยู่แล้ว เมื่อเจอปัญหาปั๊บก็เท่ากับฝึกคิดว่าแล้วจะแก้ไขปัญหายังไง ในทางตรงกันข้ามบอกคำตอบลูกตลอด ไม่ให้ลูกเจออุปสรรคอะไร ก็เท่ากับว่าลูกเข้าใจแล้วก็ตีความหมายว่าโลกใบนี้ไม่ได้มีอุปสรรค หรือถ้ามีก็มีคนแก้ให้ ไม่ว่าจะให้ลูกเนี่ยนะคะเรียนรู้เรื่องอะไร คิดไว้เท่านี้ว่าเขาต้องเจอด้วยตัวเอง แก้ไขด้วยตัวเองค่ะ เอส อี แอล นะคะ ย่อมาจาก Social Emotional Learning นะคะ เป็นคำที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยคุ้นเคยกันในเรื่องของคำว่าทักษะอารมณ์และสังคมค่ะ ทักษะอารมณ์และสังคมเนี่ยค่ะ เด็กๆมีเอาไว้เพื่อควบคุมอารมณ์ของตัวเอง รู้จักอารมณ์ของตัวเองก่อน การที่เด็กๆเนี่ยจะมีทักษะอารมณ์หรือสังคมเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย คืออย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ ปล่อยให้เด็กไปเล่นกันเอง เดี๋ยวก็เล่นได้นะคะหลายๆ ครั้งเนี่ยเด็กบางคนทำได้ บางคนทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อทำไม่ได้เนี่ยเราจะต้องสอนเขายังไงนะคะ ในทักษะกระบวนการของ อี เอฟ เนี่ยเขาให้มาแล้วว่าช่วงอายุแค่ประมาณ สิบ เดือน เด็กสามารถที่จะเรียนรู้ในการควบคุมอารมณ์ได้ สอนลูกได้เลยตั้งแต่ยังเล็ก เวลาที่ลูกหิวข้าว บอกเลยว่าเนี่ยหนูหิว เวลาที่ลูกโกรธก็บอกเลยว่าหนูโกรธ นี่คือจุดเริ่มต้นเลยของการสอนเรื่องของทักษะอารมณ์และสังคมเมื่อเขานะคะรู้จักอารมณ์ตนเอง ต่อไปเขาก็จะไปมองหน้าคนอื่น อ่านสีหน้าคนอื่น อ่านกิริยาท่าทางคนอื่น แล้วเขาก็จะเข้าใจว่าคนอื่นรู้สึกอย่างไร เรียกได้ว่าพอเข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้เนี่ย เขาก็จะนำมาคิดผ่านกระบวนการ อี เอฟ ของเขา แล้วก็คิดว่า เอ๊ะ แล้วตัวเขาควรจะต้องมีพฤติกรรมอย่างไร ศักยภาพให้มาแล้วทางสมอง ให้คุณพ่อคุณแม่สามารถสอนเขาได้ สิ่งสำคัญคืออย่ามองข้าม แล้วก็อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปแล้วไปใส่เรื่องอื่นซะก่อนค่ะ
ทักษะสมอง Executive Function หรือที่เราได้ยินคุ้นหู ทักษะ อี เอฟ วันนี้ขอนำเสนอใน สาม ส่วนได้แก่ หนึ่ง ความหมายของทักษะ อี เอฟ สอง ความสำคัญของทักษะ อี เอฟ และ สาม ประโยชน์ของการพัฒนาทักษะ อี เอฟ ความหมายของทักษะ อี เอฟ อี เอฟ คือกระบวนการทางความคิดระดับสูงของสมองส่วนหน้าที่เกี่ยวข้องกับความคิด ความรู้สึก และการกระทำ ทั้งนี้ อี เอฟ ประกอบไปด้วย สาม กลุ่มทักษะคือ หนึ่ง ทักษะพื้นฐาน สอง ทักษะกำกับตนเอง และ สาม ทักษะปฏิบัติ โดยที่ อี เอฟ จะทำหน้าที่ควบคุมกระบวนการเหล่านี้ให้เกิดขึ้นอย่างเหมาะสมและต่อเนื่อง จนกระทั่งทำตามเป้าหมายได้สำเร็จ กล่าวได้ว่า อี เอฟ เป็นความสามารถของสมองที่ใช้บริหารจัดการชีวิตในด้านต่างๆ เพื่อให้ประสบความสำเร็จในชีวิต การเรียน การงาน และการใช้ชีวิต โดยที่เราสามารถฝึกฝนและพัฒนาทักษะ อี เอฟ ได้อย่างต่อเนื่อง เพราะจะส่งผลให้ผู้ที่มี อี เอฟ คิดเป็น ทำเป็น เรียนรู้เป็น แก้ปัญหาเป็น และปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ความสำคัญของทักษะ อี เอฟ อี เอฟ มีความสำคัญต่อเด็กปฐมวัยอย่างไร นั่นเพราะการเข้าใจตนเองและผู้อื่นถือเป็นทักษะที่สำคัญ ซึ่งทำให้เด็กที่มีพัฒนาการทางด้านต่างๆ โดยที่ อี เอฟ นั่นก็คือพื้นฐานที่สำคัญของพัฒนาการทางด้านการคิด เด็กที่มีพัฒนาการทางด้าน อี เอฟ เหมาะสมตามวัย จะสามารถควบคุมอารมณ์และความต้องการ ส่งผลให้สามารถยับยั้งชั่งใจตนเองได้ รวมทั้งกำกับความคิด อารมณ์และพฤติกรรม เพื่อให้มุ่งมั่นกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ และนำไปสู่ความสำเร็จได้ การฝึกฝนทักษะ อี เอฟ ตั้งแต่ปฐมวัยจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะจะเป็นพื้นฐานสำหรับทักษะการคิดที่ซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อเด็กเติบโตขึ้น เช่น จะช่วยเสริมทักษะการตัดสินใจ ความอดทน มานะพยายาม ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และความสามารถในการฟื้นตัว เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ เพื่อให้ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ประโยชน์ของการพัฒนาทักษะ อี เอฟ ในเด็ก การพัฒนาทักษะ อี เอฟ ที่สมวัยนั้นมีส่วนสำคัญในการสร้างพฤติกรรมเชิงบวกในทุกๆด้าน และจะส่งผลให้เกิดการตัดสินใจที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัว และสังคม ตัวอย่างประโยชน์การฝึกฝนและพัฒนาทักษะ EF สำหรับเด็ก ได้แก่ หนึ่ง สามารถนำประสบการณ์หรือสิ่งที่เคยเรียนรู้มาปรับใช้ในการเรียน การทำงาน หรือกิจกรรมใหม่ได้ สอง รู้จักยับยั้งชั่งใจและควบคุมตนเอง เพื่อให้ทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสม แม้ว่าจะถูกชักชวน หรือจะมีสิ่งกระตุ้นมาล่อ สาม มีความยืดหยุ่นทางความคิด สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดได้ เมื่อมีเงื่อนไข หรือสถานการณ์เปลี่ยนไป ไม่ยึดติดกับแนวคิดใดๆ อย่างตายตัว สี่ มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถคิดนอกกรอบได้ ห้า มีความจำ มีสมาธิ สามารถทำสิ่งต่างๆได้อย่างต่อเนื่อง ให้สำเร็จตามเป้าหมายได้ หก สามารถแสดงออกในครอบครัว ในห้องเรียน ในหมู่เพื่อนฝูง และในสังคมได้อย่างเหมาะสม ทำให้สามารถใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้ เจ็ด รู้จักประเมินตนเอง เกิดความภาคภูมิใจในสิ่งที่ดี สิ่งที่ทำ รวมทั้งสามารถนำจุดบกพร่องมาปรับปรุงและแก้ไขให้ดีขึ้น แปด มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ วางแผนการเรียน การทำงานอย่างมีระบบ ลงมือทำจนสำเร็จตามเป้าหมายและเวลาที่กำหนดได้ และ เก้า สามารถอดทนรอได้ มีความมุ่งมั่น ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และทั้งหมดนี้ก็คือความสำคัญของการพัฒนาทักษะสมอง EF ในเด็กปฐมวัย